สหกรณ์เครดิตยูเนียนอิมังเพิ่มพูนทรัพย์จำกัดดำเนินการโดยยึดหลักจิตตารมณ์และคุณธรรมมาตลอดกว่า 34 ปีที่ผ่านมา ณ ปีพุทธศักราช 2508 สหกรณ์เครดิตยูเนียนได้ถือกำเนิดขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ที่สลัมห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร โดยคุณพ่ออัลเฟรดบอนแนงและนายอัมพรวัฒนวงศ์ได้ใช้วิธีการรวมคน การจัดระบบกลุ่ม ร่วมกันคิด ร่วมกันสร้างความหวัง ช่วยกันทำ ผลักดัน ให้ความฝันเป็นจริง ปราศจากอคติต่อผู้อื่น จนกระทั่งสามารถจัดตั้งกลุ่มเครดิตยูเนียนขึ้นสำเร็จ เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2508 ด้วยจำนวนสมาชิกเริ่มแรก 13 คน เงินทุนรวม 360 บาท โดยใช้ชื่อว่า กลุ่มเครดิตยูเนียนแห่งศูนย์กลางเทวา นับเป็นเครดิตยูเนียนแห่งแรกในประเทศไทย จากนั้นหลักการและวิธีการสหกรณ์เครดิตยูเนียนก็ได้แพร่หลายไปยังภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย สหกรณ์เครดิตยูเนียนอิมังเพิ่มพูนทรัพย์จำกัด เกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นและเข้มแข็งของสมาชิก ในการรวมกลุ่มกันออมเงิน เพื่อแก้ปัญหาความยากจนที่เกิดขึ้นในชุมชน โดยมีอาจารย์เทพฤทธิ์พูลกิจ อาจารย์ใหญ่โรงเรียนวัดอิมัง ซึ่งท่านได้เห็นว่าชาวบ้านส่วนใหญ่นั้นมีการศึกษาต่ำ ทำให้เสียเปรียบในทุนเงินกู้ที่ปล่อยดอกเบี้ยสูง จนชาวบ้านไม่สามารถใช้หนี้ได้ ทำให้เสียที่ดินทำกินไป จึงได้แก้ปัญหาโดยการใช้หลักการและวิธีการของสหกรณ์เครดิตยูเนียน มาเผยแพร่และแก้ปัญหาให้กับชาวบ้าน โดยมีนายหยดอารามรัตน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 9 ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก จนเป็นแกนนำในการเผยแพร่สหกรณ์เครดิตยูเนียน ให้ชาวบ้านสนใจและเข้าใจมากยิ่งขึ้น จนกระทั่งปี 2525 อาจารย์เทพฤทธิ์พูลกิจ ได้ติดต่อประสานงานกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนศรีหฤทัยขลุง ในการอบรมให้ความรู้แก่สมาชิก จนกระทั่งเกิดความมั่นใจมากขึ้น และได้จดทะเบียนเป็น กลุ่มเครดิตยูเนียนอิมังเพิ่มพูนทรัพย์ มีสมาชิกเริ่มแรก 27 คน ทุนเรือนหุ้น 276 บาท และเติบโตขึ้นเป็นลำดับ โดยใช้โรงเรียนเป็นสถานที่รับฝากเงินและดำเนินการเรื่อยมา จนกระทั่งได้จดทะเบียนเป็น สหกรณ์เครดิตยูเนียนอิมังเพิ่มพูนทรัพย์จำกัด เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2529 ก้าวแห่งความมั่นคงของสหกรณ์เครดิตยูเนียนอิมังเพิ่มพูนทรัพย์จำกัด เมื่อจดทะเบียนเป็นสหกรณ์แล้ว ความเชื่อมั่นของสมาชิกก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น พร้อมด้วยจำนวนสมาชิกที่เพิ่มมากขึ้นตามลำดับ ทำให้ต้องมีการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ และการจัดสวัสดิการต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิกได้ดีที่สุด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสวรักษ์แซ่อึ่งนะคะ ตำแหน่งผู้จัดการสหกรณ์เครดิตยูเนียนอีมังเพิ่มทรัพย์จำกัดนะคะ ตอนนี้สถานะปัจจุบันของสหกรณ์นะคะ มีสมาชิกทั้งสิ้นนะคะ 4,409 คน มีทุนเรือนหุ้น 94 ล้านเศษ มีเงินกู้ 253 ล้าน มีเงินฝาก 184 ล้าน ในปัจจุบันสหกรณ์เครดิตยูเนียนอีมังเพิ่มพูนทรัพย์จำกัดนะคะ ก็ได้มีสวัสดิการให้กับสมาชิกดังนี้นะคะ ในปัจจุบันสหกรณ์ได้มีการจัดสวัสดิการที่ทำประโยชน์สูงสุดแก่สมาชิกอย่างหลากหลาย ดังนี้ สวัสดิการช่วยค่ารักษาพยาบาล สวัสดิการงานบวช สวัสดิการงานแต่ง สวัสดิการคลอดบุตร สวัสดิการภัยพิบัติ สวัสดิการผู้สูงอายุ สวัสดิการบิดามารดาเสียชีวิต และทางสหกรณ์ยังมีการสมทบเงินหุ้น สมทบเงินออมทรัพย์ สวัสดิการในเรื่องของการยกหนี้ และมีการจัดกองทุนต่างๆ เพื่อช่วยเหลือสมาชิก เช่น สวัสดิการกองทุนการบริจาค กองทุน 199 บาท สวัสดิการสก5ของชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยจำกัด ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือสวัสดิการที่สหกรณ์เครดิตยูเนียนอีมังเพิ่มพูนทรัพย์จัดขึ้นนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิกได้อย่างแท้จริง ขอเชิญทุกท่านมาสมัครเป็นสมาชิกของสหกรณ์นะคะ มาร่วมกันพัฒนาสหกรณ์ของเรา และชุมชนของเราให้เข้มแข็ง ทั้งนี้ก็เพื่อตัวเราแล้วก็ลูกหลานของเราในอนาคตค่ะ
ขอบคุณสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนอีมั่งพูนพูนทรัพย์ของเราดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกวันนี้ที่ฉันมีอาชีพทำสวนมาใช้บริการแล้วก็เข้ามาบ่อยครั้งค่ะ ทุกอาทิตย์แล้วทุกครั้งไม่เคยเสียเคค่ะ แล้วก็ประทับใจมาก เรื่องทางสหกรณ์ได้ให้กู้ยืมไปทำเกษตรกร ค่ะดิฉันขอขอบคุณทางสหกรณ์เครดิตยูเนียนอีมังเพิ่มพูนทรัพย์มากค่ะ ถ้าไม่มียูเนียน ทุกวันนี้ฉันอยู่ลำบากค่ะ
เพราะว่าสหกรณ์ก็เป็นของชาวบ้านเราทั่วไป ก็รู้สึกว่าการให้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์กับ สมาชิกรู้สึกว่าดีมาก กู้การออมอะไรต่างๆเนี่ย ก็รู้สึกว่าใช้ได้ดีมากครับ แต่ว่าการกู้เนี่ยมันมีหลายรูปแบบด้วยกัน ครับก็รู้สึกว่าขอบคุณมากสำหรับสหกรณ์เครดิตยูเนียนอีมังเพิ่มพูนทรัพย์และก็ คณะกรรมการตลอดจนท่านประธาน ก็ให้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์กับสมาชิกดีมากครับ
ประทับใจมากที่สุดแล้ว มีสถาบันไหนดีเท่าเครดิตยูเนียนแล้วครับ ครับก็ สหกรณ์เครดิตยูเนียนบริการดีที่สุดครับแล้วก็ขอขอบคุณ เครดิตยูเนียน แห่งประเทศไทยด้วยครับ
จ้าขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ช่วยประคับประคองเจ๊เหนามาตลอดนะคะขอบคุณค่ะ จ้า
ประทับใจฮะคือการทำ สถาบันการเงินรู้สึกว่าดีขึ้นทุกวันขอขอบคุณ สหกรณ์เครดิตยูเนียนอิมังเพิ่มพูนทรัพย์ขอขอบคุณครับ
ในปัจจุบัน สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนอิมังเพิ่มพูนทรัพย์จำกัด บริหารงานโดยคณะกรรมการชุดที่ 30 ดังนี้ นายสมรเผื่อนภูสิทธิ์ ประธานกรรมการ นางเพ็ญทิวามลิผล รองประธานกรรมการอันดับหนึ่ง นายสาธิตสุรศัพท์ รองประธานกรรมการอันดับสอง นางอลิสาประชุมชน เลขานุการ นางพงทิพย์ประชุมชน เหรัญยิก นางรัตนากรสารักษ์ ประธานเงินกู้ นางลักษณา นาฏมณี เลขานุการเงินกู้ นางณัฐยา คชรัง กรรมการเงินกู้ นางเอื้องมลิผล กรรมการเงินกู้ นายวสันต์ เสี่ยงฉิน กรรมการเงินกู้ นายลืม พรตเจริญ ประธานศึกษา นางจุไรวรรณ กิจสมัย เลขานุการศึกษา นายทรงพล สุขสกล กรรมการศึกษา นายสมพร พันจันดี กรรมการศึกษา นายวิเทพ ผู้สุวรรณ กรรมการศึกษา คณะผู้ตรวจสอบกิจการ นายเชา นุสติ ประธานกรรมการคณะตรวจสอบ นางนันทิพร กิจสมัย เลขาตรวจสอบกิจการ นางพยอม นุสติ คณะตรวจสอบกิจการ นางจันทนา เหลาวนาม คณะตรวจสอบกิจการ นายนฤการ หิรัญเจริญ คณะตรวจสอบกิจการ ฝ่ายจัดการ นางสาวสวลักษณ์ แซ่อึ๋ง ผู้จัดการ นางตรีณัฐ โพพานิช หัวหน้าสินเชื่อ นางสาวณัฐนิชา ฉายแสง หัวหน้าการเงิน นางสาวภักทิพา ถาวร เจ้าหน้าที่การเงิน นางสาวสิริวรรณ อิสโร เจ้าหน้าที่สินเชื่อ นางสาวปัทมา หงร่อน เจ้าหน้าที่ธุรการ นางสาวนุชนาถ เกตวิไล เจ้าหน้าที่บัญชี นางสาวสศิประภา โรจน์เลิศจัญญา เจ้าหน้าที่การเงิน นางสาวน้ำทิพย์ รจนากูล แม่บ้าน คณะกรรมการและฝ่ายจัดการทุกท่าน ได้บริหารงานโดยยึดหลักจิตตารมณ์ 4 ประการคือ สนใจ ห่วงใย แบ่งปัน รับใช้ และหลักคุณธรรม 5 ประการคือ ซื่อสัตย์ เสียสละ รับผิดชอบ เห็นใจกัน และวางใจกัน จึงทำให้สหกรณ์เครดิตยูเนียนอิมังเพิ่มพูนทรัพย์จำกัด ดำเนินงานมาอย่างมั่นคง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จนทำให้ประสบความสำเร็จจนวันนี้
ครับผมสง่าเจริญรัตน์พิทักษ์ อดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนอิมังเพิ่มพูนทรัพย์จำกัด ครับต้องขอกล่าวขอบพระคุณสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียน ทุกๆท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนมาโดยตลอดนะครับจนทำให้ สหกรณ์เครดิตยูเนียนอยู่ได้ทุกวันนี้แล้วก็เติบโตขึ้นมา ถือว่าสหกรณ์เครดิตยูเนียนนั้นเป็นเปรียบเสมือนเป็นธนาคารของหมู่บ้านหรือของคน ของสมาชิกทุกๆคนครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับ
สวัสดีครับผมธนพัฒน์จรูญสุขนะครับ อดีต ประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนอิมังเพิ่มทรัพย์จำกัด ครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนอิมังเพิ่มทรัพย์จำกัดทุกท่านนะครับที่ทำให้เราประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายไพบูลย์ธรรมสุวรรณนะครับ อดีตประธาน สหกรณ์เครดิตยูเนียนอิมังเพิ่มพูนทรัพย์จำกัด ก็ตั้งแต่ก่อตั้งมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ผมได้เห็นความสำเร็จของสหกรณ์รวมจนถึงสมาชิกหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่มาร่วม ออม ร่วมฝาก ร่วมทำกิจกรรมต่างๆ กับสหกรณ์ของเราด้วยดีตลอดมานะครับ จนถึงปัจจุบันนี้สหกรณ์ของเราก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 34 อย่างมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป ผมขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมตรงนี้ขอบคุณครับ
ค่ะดิฉันนางนิตยาเจริญรัตน์พิทักษ์ ประธานดำเนินการเมื่อปีพ.ศ. 2551-52 ก็อยากจะขอขอบคุณท่านสมาชิกที่ให้ความร่วมมือกับสหกรณ์ด้วยดีตลอดมา ในสหกรณ์ของเราก็มีการกิจกรรมต่างๆ ก็อยากให้สมาชิกทุกท่านร่วมมือกับสหกรณ์ทุกๆครั้งไปค่ะ
ผมต้องขอสวัสดีสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนอิมังทุกท่านที่ไว้วางใจผมให้มาเป็นประธานเข้ามาบริหารจัดการทางสหกรณ์ของเราบริหารด้วยหลักจิตตารมณ์คือสนใจห่วงใยแบ่งปันรับใช้และหลักคุณธรรมคือซื่อสัตย์เสียสละรับผิดชอบเห็นใจกันและไว้วางใจกัน และขอขอบคุณสมาชิกที่ทำให้เรามีวันนี้ ขอขอบคุณครับ
และวันนี้นับเป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของสหกรณ์เครดิตยูเนียนอิมังเพิ่มพูนทรัพย์จำกัด ทางคณะกรรมการและฝ่ายจัดการหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะดำเนินงานของสหกรณ์อย่างดีที่สุด เพื่อช่วยเหลือและสร้างความมั่นคงให้แก่สมาชิกอย่างแท้จริง